ซอสผัดกะเพราทำทานเองที่บ้านง่ายๆ ผัดใส่กะเพราใส่หมูใส่ไก่อะไรก็อร่อยนะคะ แล้วก็ทำซอสเก็บไว้ทานได้เอง หรือเอาไปต่อยอดทำขายร้านอาหารตามสั่ง ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เก็บบรรจุขวดแบบนี้ ได้นานเลยนะคะ ซอสกะเพราของเรานะคะ วัตถุดิบในการเอามาทำซอสเนี่ย หัวใจหลักเลยก็คือใบกะเพรานะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เจ๊ปานใช้ประมาณสองกรัม แล้วก็กระเทียมปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ พริกแห้ง พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็พริกจินดา พริกจินดากี่สีก็ได้นะคะ แบบสีเดียวหรือว่าสองสีแบบนี้ก็ได้ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำหวานจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็น้ำเปล่า สุดท้ายค่ะ น้ำมันพืชนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของใบกะเพราก่อนนะคะ เด็ดใบกะเพราให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ นำกระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกนะคะ เอามาบดเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเป็นที่น่าพอใจเลยนะคะ บดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใบกะเพราที่เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เวลาเป็นซอสเนี่ย กลิ่นของใบกะเพราเนี่ยก็จะหอมมากเลย แล้วก็ดูน่ากินนะคะ เราจะซอยเล็กๆเลยค่ะ ซอยประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกกระเทียมที่เราบดลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เจียวให้หอมเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราจะใส่ใบกะเพราที่หั่นเป็นซอยเล็กๆแบบนี้ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆ ปรุงรสง่ายๆนะคะ ใส่น้ำเปล่าตามเลย น้ำซอสเริ่มเดือดแล้ว ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วดำหวาน ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มสีสัน สุดท้าย น้ำมันหอย รสชาติของมันเนี่ย เพื่อนๆเพิ่มรสตามชอบได้เลยนะคะ ปริมาณเนี่ย เอาที่รสชาติที่ชอบที่ใช่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้าเนื้อเข้ารสกัน ทุกอย่างร้อนเดือดทั่วแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ พักเอาไว้ให้ซอสเย็นก่อนเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอสกะเพราสูตรเข้มข้น ทำง่ายเก็บได้นาน แช่ตู้เย็นเก็บไว้เลยนะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาผัด ใครผัดก็อร่อยค่ะ สูตรนี้นะคะ บรรจุใส่ขวดได้เลยนะคะ จะได้เก็บไว้ทานได้นานๆ แช่ตู้เย็นเก็บไว้เลยนะคะ สูตรนี้เอาไว้ทำกินเอง หรือเอาไว้ทำขายร้านอาหารตามสั่งก็สะดวกค่ะ เพราะว่ามันจะรสชาติเที่ยงมาก ใครผัดก็อร่อยนะคะ ทำง่ายด้วย มื้อนี้เจ๊ปานก็ถือโอกาสผัดกะเพราหมูสับเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ใส่เครื่องปรุงที่เราทำซอสกะเพราเอาไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะ ซอสกะเพราร้อนแล้วใส่เนื้อหมูสับลงไปเลย มีกุ้ง มีปลาหมึก มีเนื้อไก่ เนื้อปลา ไก่ผัดกะเพรา ใส่ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกเลยค่ะ ผัดจนทุกอย่างสุกทั่วแล้ว ใส่ใบกะเพราสดลงไปเลย เพิ่มความหอม ส่วนซอสกะเพรา ถ้ามันยังไม่พอดี รสชาติยังไม่ได้ เพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ ชิมรสดูแล้ว ถ้าซอสกะเพรายังรสชาติไม่เข้มข้นนะคะ เพิ่มได้เลย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับทำเองง่ายๆ หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ ซอสกะเพราทำเอง ผัดกะเพราอะไรก็อร่อย ซอสกะเพราของเรา ทำง่ายและหน้าตาดีมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ